เขานะคะ23จดไว้นะคะ สรุปว่าตัวเดียวกัน <laughs> ปล่อยหลายเทียซื่อๆว่า <laughs> เพื่อให้ความมั่นใจไง พี่สุสวัสดีค่ะเอฟเลิฟ22ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะโอ้ยบ้านนี่ได้ไปหาอยู่ค่ะ ไปเฝ้าป้ามันกับบ่ได้กินข้าวแม่นบ่ค่ะสาวบ้านนา <laughs> พี่สุ สวัสดีแสงดาวสวัสดีค่ะสวัสดีพี่สุนะคะ พี่สุดีจ้าจากสาวบ้านนาพี่จอดเด้อทำงานจ้าค่ะขอบคุณค่ะพี่สุ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจ แสงดาวว่านี่ไปหาอยู่ใหญ่บอลก็ยกมือนะ พี่สุสวัสดีครับผมนะคะจากอบต.เสือ สวัสดีก็รูปหัวใจสวัสดีทุกท่านมัดรวมจ้านะคะจากพี่สุ สวัสดีครับยายยิงออนจากน้องจาม ปล่อยแล้วหลังบ้านกับปล่อยอีกติจ้าแมน <laughs> ให้ฝูงใหญ่ๆ <laughs> สาวบ้านนา สวัสดีครับคุณมาดามนะคะจากน้องจาม สาวดาก็ กระต่ายน้อยยาวไปสวัสดีครับสาวบ้านนานะคะจากน้องจาม สวัสดีครับสาวดานะคะ จากน้องจาม ปล่อยแล้วปล่อยอีก <laughs> เพื่อให้ความมั่นใจไง <laughs> แม่นว่า คนลึกลับสวัสดีค่ะ เดี๋ยว สวัสดีครับพี่แสงดาวจากคนลึกลับนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวสิเขาไปร้องเบิง <laughs> สาวบ้านนาหัวเราะหน้าฟ้าเลยเดี๋ยวสิเขาไปร้องเบิงว่าซะ พี่ดาวฟังไปด้วยขายของไปด้วยนะจ้าขอบคุณค่ะสาวดาน้องดานะคะ ติดลูกค้าค่ะลูกค้าเยอะ เอาลูกค้าก่อนเด้อค่ะเด้อไม่ต้องห่วงพี่นะคะ เขาป้ามัดกับกินเขากับอิ่มแล้วครับ น้องสาวบ้านนานะคะแล้วก็หัวเราะจากอบต. งงกับหัวพี่แสงดาว <laughs> หัวเราะหัวเราะ อบต.เสือก็หัวใจกอดกอดแล้วก็หัวใจในอุ้งมือนะคะ คนลึกลับดีจ้าจากสาวบ้านนาคนลึกลับก็ หัวใจกอดกอดสวัสดีครับพี่สาวบ้านนานะคะคนลึกลับ อิ่มตลอดถ้าไปซักแก้วแม่นบ่ค่ะอิ่มแกงหน่อไม้เนาะ <laughs> หัวเราะ คุณสุชาติสวัสดีค่ะ เริ่ม24ขอบคุณนะคะ เปิดหน้าบ้านแล้วก็เปิดหลัง <laughs> เปิดหน้าเปิดหลังแม่นบ่ คุณสุชาติอยู่ใส่ชาติชายอันนี้บวกหนึ่งนะ เปิดหน้าเปิดหลังตัวเนาะคุณสุชาติดีจ้านะคะ เอาจักเราเปิดแตตัวเอ็ดบ่พอใจเนาะเพิ่นว่าเอางานการกุศลอีกแล้ว <laughs> ก็เปิดทั้งสองบ้านหน้าหลังเลยตัว <laughs> อิ่มใจเนาะครับน้องสาวบ้านนานะ <laughs> แล้วก็อีโมจิ <laughs> จากอบตเสือ คนลึกลับสวัสดีครับนะคะ จากหักไฟแน่ชาแนล อันเลิกงานแล้วติ หักไฟแน่นะคะอายัดเลิกงานแล้วบ่ค่ะ สาวบ้านนาก็หัวเราะหน้าฟ้าเลยนะ <laughs> อบตเสือสวัสดีครับนะคะ จากหักไฟแน่นะคะ อิ่มต้มปลาจ้าแม่นบ่ค่ะสาวบ้านนา น้องปอมแปมสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่แสงดาวสวัสดีด้วยค่ะเด้อ FC คนหลังเขา ยกมือนะคะยกมือมาแล้ว FC คนหลังเขา คุณลูกก็ยกมือมานะคะสวัสดีครับพี่บ่าวยัดนะคะจากคนลึกลับน้องปอมแปมก็24ขอบคุณนะคะ FC ปอมแปมจากคุณอูนะคะแล้วก็ยกมือปอมแปมดีจ้านะคะ จากสาวบ้านนา สวัสดีทุกคนนะคะจากคุณอู สวัสดีเพื่อนอูนะคะจากน้องปอมแปม ฮักคอยแน่สวัสดีครับจากอบตนะคะสวัสดีสาวบ้านนาค่ะจากน้องปอมแปม สาวบ้านนาในต่างแดนสวัสดีค่ะจากคุณอูนะคะดีจ้าอบตจากน้องปอมแปม พี่ปอมแปมสวัสดีครับผมจากอบตคนลึกลับสวัสดีจ้าจากน้องปอม